กล้วยไหมคะ
นี่คุณ เอาเงินให้ฉันหน่อย
เมื่อกี้ฉันก็เพิ่งให้คุณไปนี่
ใช้หมดไปแล้ว รีบเอามาให้ฉันอีกหน่อย
ฉันมีแค่นี้แหละ
แค่นี้เองเหรอ เงินแค่เนี้ยเลี้ยงข้าวเพื่อนมื้อหนึ่งยังไม่พอเลย
แต่ฉันไม่มีเงินแล้วจริงๆนะ
รีบเอาออกมาซะก่อนที่ฉันจะตบแก
เงินนี้มันเงินเรียนพิเศษลูกนะ
มองอะไรกัน
น้อง
คะ
คนเมื่อกี้นี่เขาเป็นใครเหรอ ทำไมถึงทำกับน้องแบบนี้
เขาเป็นสามีหนูเองค่ะ
ฮะ เป็นสามี แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับน้องอะ
ช่างเขาเถอะพี่ วันๆน่ะไม่ทำอะไร เอาแต่เที่ยว แถมยังขอเงินหนูไปเลี้ยงเพื่อนอีก หนูไม่รู้จะทนกับเขาได้อีกนานแค่ไหน
แต่คุณขายของทั้งวันแบบนี้ ก็ขายได้ไม่เท่าไหร่นี่ แล้วปกติเขาชอบไปกินเหล้าที่ร้านไหนอะ
ร้านหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอเหมาหมดนี่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ เมนูแนะนำร้านคุณอะมีอะไรบ้าง ของแพงๆนะเอามาเสิร์ฟให้หมดเลย
นี่
นี่มันคนที่มาซื้อของที่ร้านเมื่อกี้นี่ คุณมาทำอะไร
ผมก็ชอบดื่มเหมือนกัน ถ้าคุณไม่ถือสา ผมขอนั่งด้วยนะ
ได้สิมานั่ง
เออคุณ พวกคุณสองผัวเมีย มีเรื่องอะไรกันเหรอ
เมียผมเหรอ วันๆขายแต่ผักผลไม้ไม่มีปัญญาอะไรเลย เงินที่หาได้แต่ละวันยังไม่พอผมเลี้ยงเพื่อนเลย แถมยังขี้บ่นอีก ผมรำคาญจะตายอยู่แล้ว
มันก็เรื่องปกตินี่ ที่เขาบ่นก็เพราะเขาหวังดีไม่ใช่เหรอ
แต่คนที่ผมเลี้ยงข้าวอ่ะก็เป็นเพื่อนผมทั้งนั้น เขามีสิทธิ์อะไรมาบ่นผม
สิทธิ์อะไรงั้นเหรอ สิทธิ์ที่เขาเป็นภรรยาคุณไง คนที่จะอยู่เคียงข้างคุณไปทั้งชีวิตก็คือเขา ถ้าหากคุณเป็นอะไรขึ้นมา ก็มีแค่เขานั่นแหละที่คอยดูแลคุณน่ะ
เขางั้นเหรอ รอบตัวผมอะมีเพื่อนดีๆเยอะแยะ ผมจะหวังให้เขามาดูแลผมทำไม
ไม่ใช่ว่าผมว่าคุณนะ เพื่อนพวกนั้นของคุณน่ะพึ่งพาไม่ได้หรอก ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ลองโทรหาเพื่อนดูสิ ลองบอกเพื่อนดูว่าคุณไม่สบาย อยู่โรงพยาบาล ให้เขามาเยี่ยมหน่อย ดูสิว่าจะมีกี่คนมาเยี่ยมคุณ ถ้าเพื่อนคุณอ่ะมาทั้งหมดนะ มื้อนี้ผมเป็นคนเลี้ยงคุณเอง
ได้ คุณพูดเองนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูว่าเพื่อนผมแต่ละคนเป็นยังไง คอยดูนะ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้กูมีปัญหานิดหน่อยวะ อยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะ มึงมาหากูหน่อยได้ไหม
กูไม่มีเวลายุ่งอยู่เคน
เอาใหม่คนนี้ไม่นับนะ เดี๋ยวผมลองโทรหาคนอื่นดู ฮัลโหลพี่ ตอนนี้ผมมีปัญหานิดหน่อย ผมขอยืมเงินกับพี่ก่อน10,000ได้ไหม
นี่น้องพูดอะไรไม่ได้ยินเลยอะ ตอนนี้พี่ยุ่งอยู่ค่อยว่ากันนะ
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม
โทรต่อสิคุณ
คุณคอยดูนะ คนนี้ช่วยผมแน่นอน ฮัลโหลเพื่อน ตอนนี้กูเจอปัญหานิดหน่อยว่ะ
เอางี้ คุณลองโทรหาภรรยาคุณดูสิ ฮัลโหลน้อง ตอนนี้แฟนน้องเป็นลมอยู่ที่ร้านเหล้าหน้าปากซอยอ่ะ น้องรีบมาดูเร็ว รอดู
เคน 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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
แม่ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ผ่านมาผมทำไม่ดีกับคุณ
คุณ ผมจะบอกคุณนะ การใช้ชีวิตคู่อ่ะต้องเข้าใจกันและคอยช่วยเหลือกัน คุณเป็นผู้ชายอ่ะเป็นผู้นำของครอบครัว คุณต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดี แฟนคุณอ่ะยอมฝากชีวิตไว้กับคุณ เพราะเขามั่นใจในตัวคุณ ว่าคุณจะดูแลเขาได้
ผมเข้าใจแล้วครับ ต่อไปผมจะทำดีกับคุณให้มากๆนะ เราจะช่วยกันทำมาหากินไปด้วยกันนะ
เราจะสู้ไปด้วยกันนะ